สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วครับก็ ของต้นเดือนเป็นประจำเดือนทุกปีเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น บูย่าพาสซีซั่นใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับว่ารอบนี้มา ในเซตหุ่นเชิดนะครับว่าจะสวยหรือเปล่าครับแต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้ มีกิจกรรมนะครับเติมครบนะครับรับผ้า ปีกนกนะครับเพื่อนๆสีแดงนะนี่ เซตปีกนกเลยนะครับเดี๋ยวเราสวมใส่ไปก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับให้ดูก่อนนะครับสวยมากๆเลยนะใส่กับเซตปีกนกสีแดงนะเพื่อนๆนี่หล่อนะหล่อนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูบูย่า พาร์ทกันเลยดีกว่าครับนักมวยหุ่นกระบอกนะเพื่อนๆเราไปดู ของรางวัลก่อนดีกว่า ข้างบนเป็นของฟรีนะครับก็จะมี airboard ฟรีนะครับ แล้วก็มีนี่ ผ้าปิดตานะครับ แล้วก็เลเวล10นะครับเป็นของชุดผู้หญิงนะเพื่อนๆน่ารักดีนะครับสำหรับผู้หญิงผมว่าก็ดูดีนะครับ แล้วก็30เป็น airboard เท่ดีนะครับ40นี่เป็น skin รถ กระบะนะครับคันโปรดผมเลยนะครับ แล้วก็เลเวล50เป็นชุดของผู้ชายนะครับ70เป็นระเบิดนะครับ100เป็น SKS นะครับสวยนะครับ skin แต่ค่าสถานะก็เฉยๆนะครับ แล้วก็นี้ถือจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นี้เป็นกระเป๋าโอ้โหกระเป๋าน่ารักนะเพื่อนๆ แล้วน่ารักทุกเวลเลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเลเวล150ก็จะเป็น ท่านะครับสวยมากๆนะหุ่นเชิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ชุดผู้ชายก่อนดีกว่าปรับแต่งนะเพื่อนๆนี่ก็มี3ชุดนะครับ ชุดสุดท้ายนี่ผมชอบสุดนะครับเพื่อนๆผมว่ามันเท่ดีนะเสื้อกับ หน้านะครับสวยนะครับ รองเท้าก็ได้อยู่นะครับแต่อันนี้ก็จะแปลกกว่าเพื่อนเลยนะครับ เหมือนแบบอยู่ในแบบอวกาศนะครับเพื่อน อันหนึ่งก็เฉยๆนะครับแต่ผมชอบอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปเลื่อนขั้นดีกว่าเพื่อนๆทางซ้ายเป็นแบบพรีเมียมนะครับ ทางขวานี่ก็ premium plus นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะเลื่อนขั้นแบบ premium plus ไปเลยนะครับเหลือ900เพชรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากดรับทั้งหมดเลยนะครับเราก็เลื่อนขั้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น skin นะครับอ๋อเจาะเกราะนะครับ สวมใส่ไปเลยดีกว่านะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเลเวล54ครับเพื่อนๆ กดรับก่อนนะ ตอนนี้เราเลเวล55นะครับก็จะมาถึงประมาณนี้นะ ต่อไปก็เราก็จะเก็บเรื่อยๆนะเพื่อนๆแล้วก็จะครบเองครับตามกิจกรรมนะครับ แต่เพื่อนๆท่านไหนเร่งรัดนะครับแบบโหอยากจะได้แบบชุดมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็ยังอยู่นะเพื่อน airboard นะครับนี่ สกายวิงนะครับเรือทองนะครับถ้าใครได้นี่คือโชคดีมากๆครับ ผมจำได้คลิปแรกๆนี่พวกสตรีมเมอร์ดังๆหมดกันเป็นเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆก็แต่ก็มีอันนี้นะครับปลดล็อกอีก50เลเวลก็จะใช้แค่600เพชรนะครับก็จะได้อีกนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไม่รีบนะครับค่อยๆไปแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูชุดขั้นแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ อันสุดท้ายใช้ถึง150นะครับเพื่อปลดล็อกนะเพื่อนๆ ถ้าเราจะปลดล็อกเลยเนี่ยใช้ประมาณ ถ้ามีบัตรส่วนลดก็จะใช้ประมาณ 1,200 เพชรคือก็จะได้เลยนะครับ แต่ผมว่า ค่อยๆเล่นก็ได้นะครับถ้าไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบมากนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับชุดนะครับเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ชุดขั้นที่1นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนรูปปั้นยังไงไม่รู้เป็นหุ่นนะครับ นี่ เริ่มจากหัวนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราลองถอดเสื้อดูนะครับ นี่หัวก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงเสื้อนะครับ เราใส่กับอะไรได้บ้าง ถอดออกนะครับ นี่ช่วงเสื้อนะครับเมื่อเอาหัวออกนะเพื่อนๆประมาณนี้ นี่เฉพาะกางเกงนะครับก็ถือว่าโอเคครับกางเกงรองเท้านะครับ ต่อไปก็จะไปดูกางเกงครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมปีกนก สีน้ำเงินก็ถือว่าพอไปได้นะครับ นี่ประมาณนี้ ส่วนรองเท้านะครับผม เราดูรองเท้าเกงขาสั้นก่อนนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับรองเท้านะครับ รองเท้าก็จะหุ้มข้อประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะมี airboard นะเดี๋ยวผมสวมใส่ไปเลยแล้วกัน มีโปรไฟล์มียานพาหนะเปลี่ยนบ้างนะครับแต่ผมว่าอันนี้ก็ยังสวยกว่าเป็นเอฟเฟกต์นะครับคันโปรดผมเลยนะ ถ้าเพื่อนท่านไหนดูช็อตผมก็จะ น่าจะรู้ว่าผมใช้บ่อยนะครับเล่นโซโล่การเข้าวงนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหมัดก่อนดีกว่าช่วงนี้มันเป็นสีเป็นหิมะตกนะครับ สีนี้ละกัน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับชุด Booyah Pass ซีซั่นใหม่นะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปตามเลเวลนะเพื่อนๆท่านไหนก็ปลดล็อกแบบธรรมดาก็ได้นะครับชุดนะครับหรือว่าจะ premium pass อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่งบประมาณนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับชุดนะครับกิจกรรมว่าข้างในมีอะไรบ้างใช้กี่เพชรนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ